คลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นค่ะ เดินทางแป๊บเดียวถึงค่ะ และนอกจากนั้นก็จะพาไปชมความงามของวัดไทยค่ะ ไปชมความสวยงามที่อำเภอแม่ทะใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปไหว้พระใหญ่ค่ะ ที่วัดพระธาตุดอยพระฌานค่ะ งานฝีมือช่างพุทธศิลป์ที่สวยงามมาก ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ การเดินทางนะคะ ถ้าเรามาถึงเรียบร้อยก็สามารถที่จะจอดรถไว้ที่ที่จอดรถของวัด แล้วก็มาซื้อตั๋วรถโดยสาร ขึ้นไปชมความงามของทางวัดไทยและวัดญี่ปุ่น ที่วัดพระธาตุดอยพระฌานกันค่ะ ที่นี่ค่ะมีบริการรถสองแถวรับส่งขึ้นลงเที่ยวละ 20 บาทต่อท่านค่ะ จากด้านล่างวัดขึ้นไปบนวัดนะคะ แล้วก็มีจากบนวัดลงมาข้างล่างด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นกันเลยล่ะค่ะ สะดวกรวดเร็วทันใจมากค่ะ เพราะว่ามีรถตลอดเลยนะคะ ทางขึ้นวัดค่อนข้างแคบค่ะ และก็ชันบางช่วงมีโค้งหักศอกกันด้วยนะคะ ต้องใช้ความชำนาญในการขับขึ้นลงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็การใช้รถสองแถวก็สะดวกสบายค่ะ หรือว่าท่านใดอยากจะออกกำลังกายก็มีบันไดพญานาค 600 กว่าขั้นนะคะ ให้เราได้ทดสอบพละกำลังกันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็สนุกสนานทั้งสองแบบจ้า
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่อะไรคะ
อยู่ที่ไหนคะ
ระหว่างทางขึ้นวัดค่ะ ระหว่างทางขึ้นวัดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
คนคะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่น ดูการแต่งตัวค่ะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นที่ลำปางกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูว่าจะเหมือนญี่ปุ่นสักแค่ไหนค่ะ
ท่านใดที่มีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดลำปางค่ะ น่าจะคุ้นหูคุ้นตากับวัดพระธาตุดอยพระฌานค่ะ หนึ่งในวัดสวยงามของจังหวัดลำปางที่มีเอกลักษณ์น่าสนใจ และมีเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆได้ไปเยี่ยมเยือนกันด้วย แต่ถ้าใครยังไม่เคยไปวันนี้อ้อมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักวัดแห่งนี้ให้มากขึ้นค่ะ
เหมือนมากทุกคนดูนี่ค่ะ มีที่ล้างมือแบบเหมือนที่วัดที่ญี่ปุ่นเลยอะเวลาใครที่ไปญี่ปุ่นก็จะมีแบบวิธีการล้างมือจำกันได้ไหมคะทุกคน
ไม่ใช่
เหมือนจริง
แม่
ที่นู่นเขาจะให้ชำระล้างร่างกายก่อนนะคะจำได้ไหมคะวิธีคุณแม่นี่ล้างมือซ้าย ล้างมือขวาใช่ไหมคะแล้วก็ล้างปากด้วยแล้วก็ ฟีบโอเค
หากท่านใดค่ะเคยเห็นวัดพระธาตุดอยพระฌานตามสื่อโซเชียลต่างๆ สิ่งหนึ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้ชวนสะดุดตาค่ะ เห็นจะเป็นศิลปกรรมอันงดงามที่มีทั้งความงามแบบไทย และความงามแบบสไตล์ญี่ปุ่นไว้ที่เดียวกันค่ะ ด้วยแบ่งเป็นสองฝั่งหลักๆนะคะ ซึ่งเป็นฝั่งทางวัดไทยและเป็นศิลปะแบบล้านนา อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็เหมือนเรานั้นเดินหลุดไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะมองซ้ายมองขวามองยังไง ก็เหมือนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคน และที่นี่นะคะก็ยังมีประวัติวัดที่เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นกันด้วย โอ้โห เหมือนมากกันเลยค่ะทุกคนเราสามารถที่จะแวะถ่ายรูปได้ทุกจุดกันเลยนะคะเพราะว่าทุกจุดสวยงามมากกันเลยล่ะค่ะ และเรายังจะได้เห็นนะคะพระใหญ่ค่ะพระพุทธรูปไดบุสึจำลองมาจากพระไดบุสึแห่งวัดโคโตคุค่ะเมืองคามาคุระประเทศญี่ปุ่นค่ะตั้งตระหง่านท่ามกลางป่าเขียวขจีรอบบริเวณค่ะซึ่งตกแต่งด้วยโคมไฟแขวนป้ายขอพรเอมะและซุ้มประตูโทริอิที่ให้ทั้งอารมณ์และก็กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นมากๆกันเลยล่ะค่ะทุกคน
มีกระถางธูปจ้าตัวลูก มีคนเขาก็ต้องปักของเข้าตัวเก่า ใหญ่มาก เหมือนกระถางธูปใหญ่เลย ฮะ โอ้ย ฮะเหล็กยังลูก เป็นได้หรอ เหล็กอยู่จ้ะ โอ้ โหนี่อยากขึ้นได้แล้ว โอ้โห ที่มายืนตรงนี้เหรอ
นอกจากเราจะได้ภาพถ่ายสวยๆเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะเราก็สามารถที่จะขอพรนะโดยทางวัดค่ะมีระฆังจำหน่ายกันด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ไปขอพรค่ะเพราะว่าตรงปลายของกระดิ่งของระฆังทำเป็นกระดาษสามารถที่จะเขียนข้อความขอพรหรือคำอธิษฐานอะไรก็ได้ค่ะนอกจากนี้ค่ะลวดลายของระฆังก็ยังแยกประเภทของพรที่อยากขอเช่นถ้าเป็นลายกุหลาบเป็นการขอพรเรื่องความรักถ้าเป็นรูปไก่เป็นเรื่องของสุขภาพการงานครอบครัวหรือถ้าเป็นรูปช้างก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จนั่นเองค่ะ พระองค์ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าของเราค่ะพระใหญ่ไดบุสึอมิตพุทธขนาดหน้าตัก 14 เมตรค่ะซึ่งทางวัดนะคะได้จำลองจากวัดโคโรโตเมืองคามุระของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะพอเราเดินขึ้นบันไดมาเพื่อสักการะพระใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะกลับหลังหันมาต้องว้าวเลยล่ะค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะชมวิวสวยๆของจังหวัดลำปางอำเภอแม่ทากันได้ค่ะอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่เรียกความสงสัยได้ไม่น้อยนั่นก็คือทำไมจะต้องมีสุนัขจิ้งจอกเยอะแยะเหมือนที่ศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นกันด้วยเพราะชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าสุนัขจิ้งจอกนี่แหละค่ะเป็นผู้รับใช้เทพเจ้าค่ะและเชื่อว่าสุนัขจิ้งจอกค่ะมาจับหนูที่คอยมากินพืชพันธุ์ธัญญาหารจึงเหมือนเป็นการแสดงความขอบคุณสุนัขจิ้งจอกก็เลยจะมีรูปสุนัขจิ้งจอกอยู่บริเวณศาลเจ้าหรือว่าวัดต่างๆของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ บรรยากาศภายในวัดค่ะร่มรื่นและก็สงบมากค่ะและก็ยังมีลมพัดโชยตลอดเวลาถ้าใครมีโอกาสได้มาในช่วงของฤดูฝนฤดูหนาวค่ะก็เหมือนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยละจ้าและที่นี่ยังมีมุมให้เราได้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายรวมถึงค่ะนี่ค่ะเรายังมีนะคะที่ให้เรานั้นได้ทำบุญขอพรกันด้วยจ้าทุกคน
นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ก็จะเป็นป้ายนะคะ ที่เราเอามาเขียนขอพรต่างๆค่ะ แล้วก็เอามาแขวนแบบนี้สวยงามมากเดี๋ยวคนญี่ปุ่นเขาก็จะมีความเชื่อว่าเวลาขอพรแบบนี้ก็จะสมหวังประสบความสำเร็จค่ะ
ทำบุญขอพรเรียบร้อยค่ะ ก็แชะภาพกันสักหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินเที่ยวกันต่อไปค่ะ คราวนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะ ไปกันที่ใต้พระพุทธรูปไดบุสึองค์ใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปใต้พระพุทธรูปได้นะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปไดบุสึองค์จำลอง ให้เรานั้นได้กราบไหว้ขอพรกันด้วยค่ะ ไหว้พระทำบุญเรียบร้อยค่ะ เรายังคงเดินทางเสริมความสิริมงคลกันต่อค่ะ ที่หอระฆังนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เหงื่อ
ร้อนมากเลยค่ะ ถ้าดูจากหน้าคือตอนนี้คือร้อนมากแต่สู้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาสวยจริงๆค่ะ
อีกสิ่งก่อสร้างหนึ่งที่วัดญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีนั่นก็คือหอระฆังค่ะ เดิมก็มีเอาไว้เพื่อตีบอกเวลาเช้าเย็น และมีความเชื่อว่าเสียงกังวานของระฆังจะช่วยให้ผู้ได้ยินหลุดพ้นจากความทุกข์บรรลุสู่นิพพานนั่นเองค่ะ และทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวไทยก็มีความเชื่อเหมือนกันค่ะ และเสียงระฆังนี้จะช่วยขับไล่กิเลสออกไป จนทำให้ผู้คนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยใจบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ไหว้พระใหญ่ขอพรเรียบร้อย แชะถ่ายรูปเรียบร้อยค่ะ จะพาทุกคนไปชมความงามแบบไทยๆ ศิลปกรรมแบบล้านนากันบ้างนะคะ เดินไปแป๊บเดียวถึงจ้า
เดี๋ยวไปวัดโซนวัดไทยบ้างครับ
วัดพระธาตุดอยพระฌานค่ะ ตั้งอยู่ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางค่ะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาอันเงียบสงบที่เรียกว่าดอยพระฌานค่ะ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์และทัศนียภาพที่สวยงามของอำเภอแม่ทะ
เป็นได้ของเจ้า
ห่อนเจ้าหมกงามขนาดนั้นอะ
จะถามร้านอยู่ไหนวะ
มันห่อนเจ้าอิด
ดูทางเดินมานะคะ ปึ๊บ อันนี้ไม่แอลไปจะได้พองเจ้า
หมอเจ้านี่
สถาปัตยกรรมที่น่าสนใจค่ะก็คือองค์พระธาตุสีขาว ทางเข้าด้านหน้ามีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และพระพุทธรูปสีทอง 5 องค์ค่ะ ส่วนองค์พระธาตุเป็นสีขาวตรงบนยอดฉัตรเป็นสีทอง ถัดไปคือตัววัดก่อสร้างด้วยศิลปะแบบล้านนาร่วมสมัยที่งดงามและอ่อนช้อยค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมความงามนั้นนะคะ เราก็มาบูชาธูปเทียนดอกไม้ตามกำลังศรัทธาเพื่อที่จะไปไหว้พระขอพรกันก่อนเลยค่ะ สำหรับประวัติวัดของพระธาตุดอยพระฌานค่ะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดดอยพระฌาน แต่เดิมบนยอดเขามีเพียงซากอิฐปลักหักพัง ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยความลี้ลับค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2445 ได้มีการก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นมาบนยอดเขา จากนั้นปีพุทธศักราช 2496 พระครูปัญญาวุฒิคุณ หลวงพ่อปัญญา อดีตเจ้าอาวาสวัดนาคตหลวง ได้บูรณะองค์พระธาตุรวมทั้งปรับปรุงสถานที่แห่งนี้เพื่อประกอบพิธีบูชาพระธาตุจนเกิดเป็นประเพณีขึ้นดอยพระฌานบูชาพระธาตุปีละครั้ง หลังจากนั้นค่ะได้มีการบูรณะก่อสร้างวัดพระธาตุดอยพระฌานครั้งใหญ่อีกครั้งโดยพระพรชัยอัครวังโสเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยพระฌานเมื่อปี 2551 ค่ะ จากสิ่งปลูกสร้างเดิมที่ถูกปล่อยรกร้างมานานหลายปี จนกลายเป็นวัดที่งดงามในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เราจะพาทุกคนไปไหว้พระขอพรกันต่อค่ะ ที่วิหารพระพุทธเจ้าองค์ประถมภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐาน สมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลญาณพิชิตมารวิกรมปฐมสัมมาสัมโพธิญาณศรีพระชันบรรพตค่ะ พระประธานในซุ้มเรือนแก้วสีทองบานประตูวิหารแกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรเป็นรูปพญานาคกวัดรอบองค์พระธาตุสีขาวค่ะ และนอกจากนั้นเรายังจะได้ชมนะคะในส่วนของวิวทิวทัศน์ที่สวยงามกันด้วยค่ะ ซึ่งวิวทิวทัศน์ที่เราได้ชมตรงนี้นะคะ จะสามารถมองเห็นอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางได้อย่างชัดเจนกันเลยล่ะค่ะสำหรับการเดินทางมาวัดพระธาตุดอยพระฌานค่ะ วัดพระธาตุดอยพระฌานห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณ 23 กิโลเมตรค่ะ เดินทางมาอำเภอแม่ทะนะคะ แล้วก็เข้าไปยังที่วัดพระธาตุดอยพระฌานได้เลยค่ะ การเดินทางสะดวกสุดก็คือรถส่วนตัวนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ แน่นอนว่านอกจากการขอพรที่นี่นะคะ จะขอพรเรื่องสุขภาพการงานและความรักแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีจุดเช็คอินให้เราได้ฟินๆเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่น และไหว้พระขอพรตามแบบฉบับล้านนากันได้เลยค่ะ 2 in 1 จริงๆ มาแล้วรับรองว่าคุ้มค่ามากๆกันเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ